การประชุมร่วมไทยจีน โครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานรถไฟทางคู่ขนาดรางมาตรฐานครั้งแรก ได้ข้อสรุปแนวทางการดำเนินงานในเบื้องต้นร่วมกันแล้ว โดยพลอากาศเอกประจินจันตอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้แถลงผลการประชุมร่วมไทยจีน โครงการความร่วมมือด้านการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางรถไฟของประเทศไทย ครั้งที่หนึ่ง ซึ่งได้ข้อสรุปแนวทางการทำงานร่วมกัน โดยได้มีการลงนามความร่วมมือ และตั้งคณะกรรมการบริหารงานร่วมกัน ทั้งระดับนโยบายและระดับการบริหาร เพื่อความชัดเจนในการวางแผน สำรวจออกแบบ การประมาณการด้านราคา และบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบของแต่ละฝ่าย พร้อมกับกำหนดแผนในการประชุมครั้งต่อไปในเดือนกุมภาพันธ์ที่กรุงปักกิ่ง จะมีการหารือถึงแหล่งเงินลงทุน เบื้องต้นมี สาม รูปแบบก็คือ การกู้เงินจากจีนในอัตราดอกเบี้ยพิเศษ ลงทุนโดยรัฐ และเอกชนร่วมกันหรือ พี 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 และการลงทุนร่วมกันระหว่างรัฐต่อรัฐ ซึ่งการพิจารณาขึ้นอยู่กับความเป็นไปได้และผลตอบแทน สำหรับแผนงานรถไฟทางคู่ไทยจีนจะแบ่งการก่อสร้างเป็น สี่ ระยะ ระยะที่ หนึ่ง และ สอง เส้นทางกรุงเทพแก่งคอย และแก่งคอยมาบตาพุธ จะเริ่มก่อสร้างในเดือนกันยายนนี้ กำหนดเปิดเดินรถในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ส่วนช่วงที่ สาม และ สี่ เส้นทางแก่งคอยนครราชสีมา และนครราชสีมาหนองคาย จะเริ่มก่อสร้างในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กำหนดเปิดให้บริการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด